เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวย ราคาไม่แพงด้วยพื้นที่ก็เหลืออีกเยอะเลยครับพื้นที่99ตารางวาเหลือรอบบ้านเยอะครับปลูกต้นไม้ได้สบาย ตัวบ้านมี2ห้องนอน1ห้องน้ำจอดรถได้หลายคันภายในสวยสะอาดพื้นปูกระเบื้องหินอ่อนด้วยนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต2เลนรถสวนกันได้สบายเดินทางเข้าออกสะดวกน้ำไฟสะดวกครับ มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวฝั่งตรงข้ามก็เป็นแปลงเกษตรนะครับโปร่งโล่งครับไม่แออัดไม่อึดอัด 690,000 บาทเท่านั้นเองบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้อยู่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาครับท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ยื่นกู้ได้ครับยื่นกู้ได้มีเงินทอน 200,000 ด้วยเงินเหลือ 200,000 สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ